ครับ คลิปนี้นะครับเตานี้ เปิดตั้งแต่ 8:20 นะครับ 8:20 เปิดเตาเปิดหัวเตา ตอนนี้เปิด ประตูเตา1บานละ กับข้างบนมีไอร้อน ไอร้อนวืบๆนะครับไอร้อนวืบๆเปิดไปแล้ว นั่งเขี่ยต้องนานก็อาจารย์ลืมกดมือถือครับตอนเปิดแต่ไม่เป็นไร ก็ เป็นที่รู้กันนะครับว่ามัน2ชั้น อาจารย์ก็เปิดเหล็กไอ้ฝา2ชั้น จะมีไอร้อนบึบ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 ขึ้นตลอดเวลาครับหน้าเสียวเหมือนกันเนี่ย แต่ ร้อนอึบอึบอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรละ มันเป็นการคลายความร้อนจาก ผนังเตา ผนังเตาน่าจะร้อน ครับ เก็บแล้วครับ4 วันแล้ว แต่มันเสียแต่เมื่อวานนะรีบไปเปิด วันเปิดมันร้อนกว่านี้ วันนี้อากาศเย็นด้วยลมเย็นมาโหลมมา ลมเย็นมาเยอะ นิ่งครับ วันนั้นก็ร้อนอย่างเงี้ยที่เก็บอะครั้งนั้นอะร้อนอึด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 เลย แต่มันไม่ร้อนมากกว่านี้ไง ร้อนอย่างนี้ เหมือนว่า ร้อนเหมือนว่าเตามันอบความร้อนไอ้ผนังเตามันร้อนอยู่อะเนาะแต่ตัวถ่านมันเย็นหมดแล้ว ถ่านมันเย็นหมดแล้ว ไม่กล้าเสี่ยง
ไอ้มันอมความร้อนอยู่
อมความร้อนไม่กล้าเสี่ยงนะครับเมื่อวานปิดไปก่อน เพราะเตามันใหญ่มากไงถ้ามันปะทุขึ้นมามันยุ่งไง มันยุ่ง เนี่ยครับมันได้นะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับ ไม้ใหญ่จะไม่สุกนะครับไม้ใหญ่ถ้าอยู่หน้าเตาเนี่ยไม่สุก ก็จะต้องใช้ไม้เล็กๆอย่างเดียวเลยเอาไว้หน้าเตาแต่ข้างในรับรองสุกหมดครับสุกหมด สุกหมด ก็จะฟังเสียงที่เงียบอ่ะจะฟังเสียงว่ามันมีเสียงเปาะแปะไหมไง เนี่ย นี่คือ ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่อุ๊บโอ้ ครับ ไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านใน ครับ เนี่ยไม้เล็กๆนี้สบาย ไม้เล็กนี้เป็นฐาน สบายเลยดี มันไม้สะเดานะครับเตาเนี้ยไม้สะเดาเกือบทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูคลิปตอนเก็บถ่านครับ อันนี้คือถ่านก้อนใหญ่จะพิสูจน์ดูที่วันเป็นยังไงนะครับ ผิดก็ผิดถูกก็ถูก ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ เอาแล้วนะ โอ้โห ป่นเลยครับ แรงไปหน่อย เนี่ยคือมันกรอบเกินไปไงถ้าถ่าน ถ่านอบอะ ที่จริงอาจารย์อยากจะให้มันอบน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะเพราะว่าอบเยอะเกินไปมันแก่งมันป่น มันไม่เหมาะกับ เขาเรียกว่า ขายธรรมดามันต้องเหมาะกับการ เอาไปบด อัดเป็นแท่งครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เตรียมโครงการไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆว่าถ่านละป่น เนี่ยมันเหมาะในการอัดเป็นแท่งแต่อย่างเงี้ยขายได้อยู่แล้วครับเนี่ย ขายได้เลยนี่พิสูจน์ให้ดู เดี๋ยวจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่แล้วอยู่หน้าเตาแต่อยู่บนเนี่ยถ้าอยู่ล่างหน้าเตาอยู่ล่าง ไม่สุกนะครับ อยู่บนอย่างนี้สุกหมด ก็สรุปนะ ใช้ได้ นะไม่มีปัญหานะครับ FC นะครับการเผาถ่านแบบเตาแบบนี้นะ มันจบ ขบวนการเดียวไงไม่ต้องมานั่งดับถ่าน อะไรต่ออะไรไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้น้ำ ครับก็เก็บอย่างเดียวครับวันนี้ เก็บอย่างเดียว เดี๋ยว อาจารย์เก็บก่อนนะ อาจารย์ยังเก็บไม่เต็มนะครับนี่ก้อนเดียว ก้อนกว่า ก้อนนั้นนะก้อนกว่ามันได้ครึ่งกระสอบแล้วอะครับไม้ท่อนเดียวแล้วจะให้ดูนี่ครับ อาจารย์จะให้ดูนี่ไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นถ่านหมด นะครับ เนี่ยเป็นถ่านหมดเลย ครับไม้ดังแก้งด้วยนะดังแก้งเลยนี่คือไม้ฝรั่ง ไม้ฝรั่งไม้สแก ไม้มะพร้าวตะโก นะครับไม้กงกลางเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะงานมันวาวเลยแล้วก็แก่งมาก เนี่ยเคาะแล้วมันดังแก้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 ง พวกอย่างเงี้ยมันจะเป็นถ่านคุณภาพที่ว่าโห มันสุดยอดนะสุดยอด เนี่ยถ่านดีมาก นะครับอันนี้ก็ดีมากดังแก้งแก้งเลยเนี่ย ไม้มะขามนี่ไม้มะขามกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยมันใช้ได้หมดเลย นะครับ ถ้าคนรังเกียจเนี่ยอาจารย์ก็อัดแท่ง จริงๆเอาไว้อัดแท่งอะนะไว้อัดแท่ง มันจะดี ถ้าป่นมาอาจารย์อัดแท่งหมดแต่อันนี้มัน เป็นเนื้อเอาไปให้เขาลองดู ให้ลูกค้าลองดูใช้ดูมั่ง ถ้าไม่บ่นเราก็ขายครับถ้าเขาบ่นเราก็ไม่เอาไม่ขายเราอัดแท่งอย่างเดียวอัดแท่งอย่างเดียวก็สบายแล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ น่าจะเตรียมเครื่องอัดแท่งได้แล้วครับ ภายในเดือนหน้ากุมภาวาเลนไทน์นี่น่าจะมีเครื่องอัดแท่งแล้ว ครับดำเนินการต่อไปเรื่อยๆอาจารย์เหนื่อยหน่อยครับตอนนี้ แห้งเลยครับผอมลงไปเยอะเลย ลุยเรื่องถ่านนี่แหละ ขนาดมีผู้ช่วยขึ้นมาอีกคนนึงนะครับน้องชาย ลูกของน้านะมาช่วย ก็ขอบคุณมากเลยนะครับคนอื่นยังไม่มียังอาจารย์ยังไม่ได้รับ สานุศิษย์ ใกล้ๆนะเป็นไงครับดังนะ ปังเลยมันดังดีมาก ครับ ก็ ต่อไปก็ จะรับลูกศิษย์ครับคนที่จะมาเรียนรู้มาอยู่กับอาจารย์นะ มาอยู่กับอาจารย์นะครับ เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีคุยกันได้ครับไม่มีไม่มาค่ารถไม่มี หาออกเอง <laughs> แล้วแต่เรื่องแฟรนไชส์เรื่องอะไรไม่ต้องไปตกใจนะ อาจารย์พูดนะก็บอกว่า ถ้าเกิดได้ขึ้นมาก็คงไม่ลืมกันเนาะ ได้ผลผลิตได้ถ่านขึ้นมาเนี่ยครับมันคุ้มอยู่แล้วเตาเดียวคุณก็ได้ต้องเท่าไหร่แล้วนะอาจารย์ไม่ได้อะไรซีเรียสหรอก ก็ต้องพูดกันเลยไม่อย่ามาทำเล่นๆอย่ามาดูเล่นๆครับดูแล้วไม่ทำต้องมั่นใจครับ เพราะว่าอาจารย์ทำนี่ นะคนอื่นเขาไม่บอกกันหรอก ไม่อยากจะพูดมาก พูดมากเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้โกหกหรือไง เอาไว้ดูตากันก็ได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ได้ผลผลิต ดีๆทำเตานี้แล้วไม่แน่อาจจะทำเตาใหม่ขึ้นมาอีก ซึ่งเป็นอีก ระบบสองอีกระบบนึงนะเอาอีกสักระบบนึง แล้วก็ทีนี้ ก็น่าจะ เป็นกิจการ ที่มั่นคงเลยล่ะครับ ขายถ่าน ถ้าเกิดว่ามีเตาเยอะๆนะ มีเตาเยอะๆขึ้น ก็เป็นธุรกิจได้เลยนะครับ อาจารย์ไม่ได้เอาถึงก็ ธุรกิจขนาดใหญ่แต่มันก็ไม่แน่นะ เพราะว่าระดับเนี้ย ระดับความสามารถเนี้ย มันทำได้แล้วครับเนี่ย ถ่านมันคุณภาพแล้วไง ทำเป็นถ่านอัดแท่งขาย ส่ง ไปต่างประเทศเลย นะคนไทยอย่าไป คิด ไม่ออกกันนะโอ้โหนี่เห็นไหมมันได้เป็นถ่านหมดเลย ถ้าคนไทยคิดไม่ออกก็ น่าเสียดาย ปลูกต้นไม้กันไว้เลยครับถ้าคิดไม่ออกนะ ลูกหลานก็มาทำให้เราก็ได้ อาจารย์สานต่ออาจารย์เริ่มต้นไม่ใช่สานต่ออาจารย์เริ่มต้นไว้ให้แล้วนะครับอาจารย์เริ่มต้นไว้ให้แล้วประเทศไทยนะครับ เราต้องรักษาโลกของเราด้วย นะครับ โลกมันจะร้อนขึ้นทุกวันนะครับ ปลูกต้นไม้เยอะๆอย่างน้อยๆเราช่วยชาติช่วยประเทศช่วยโลกเลยนะครับ ทำให้อากาศดีลดโลกร้อน แล้วพอเราทำถ่านไม่มีควันนะครับ ถ่านไร้ปล่องควันเนี่ยคือควันมันน้อยมากนะครับ ที่อื่นก็บอกว่าไม่มีควันทั้งนั้นแหละที่จริง มันก็มีแหละมันมีแต่มันน้อยแล้วไง มันน้อย เนี่ย ให้ดูอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะพูดร้องเพลงอะไรก้อนเบลอเลยเห็นไหม ก้อนเบลอเลยก้อนใหญ่กำลังดีกำลังดีนี่โห สุดยอดไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ นี่ครับ ที่มีเปลือกนี่เดี๋ยวเราก็แกะออกไง ไม้สะเดาครับ เปลือกเอาไว้ทำถ่านอัดแท่งอย่างเดียว ไม่ได้ขายไปหรอก บางคนก็บอกว่าขายได้ ก็ไม่ขายอ่ะนะ ก็ไม่ขายอ่ะ จะไปขายทำไมถูกๆ ทำถ่านอัดแท่งขายได้ราคากว่า ถ่านธรรมดาอีกนะ มือเดียวบี้ไม่ได้ครับเดี๋ยว เอา เปลือกออก นี่ดู เนี่ยนะ โอ้สวยมากเลยนะ เมื่อกี้เป็นไงครับท่อนใหญ่ โยนแรงไปหน่อย ปังกระจายเลย ครับ คุณภาพนะครับ FC ท่านใด ติดตามอาจารย์อยู่นะครับไม่ผิดหวังหรอกนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทำถ่านระบบนี้ ทำ อย่างเดียวอบอย่างเดียว ครับอบอย่างเดียวนี่มันได้มัน 100% อ่ะนะมัน 100% ได้ถ่าน 100% แต่ถ้าเกิดเราไปเผาอีกแบบนึงก็คือจุดไฟ แล้วเผาอย่างนั้นมันไม่ใช่100ไงมันจะเป็นอาจจะเป็น70หรือ 60% นะมันหายไป ไอ้นี่มันไม่หาย มันไม่หายแล้วนอกจากไม่หายแล้วมัน ไม่รู้จะพูดไงไม้ถ่านมันไม่หายแล้วที่ได้เพิ่มมาคือเปลือกมัน เปลือกเนี่ย เข้าใจไหมครับแล้วก็ถ่านป่น นั่นไงเราได้เต็มแต่ที่อื่นเนี่ยพอเผาถ่านทิ้งจะได้ขี้เถ้ากองใหญ่อย่างของอาจารย์นั่นแหละที่แลดูเหมือนว่าขี้เถ้ากองใหญ่ต่อไปอาจารย์ไม่เก็บอย่างนั้นแล้วเพราะว่าครั้งแรกเนี่ย ผู้ช่วยอาจารย์นะ ช่วยอาจารย์ เขาไม่เข้าใจหรอกนะเขาก็กองเลยรีบด้วยนะ กองเลยเนี่ยโหแก้งเลยเนี่ย นั่นนะแปะเลย เป็นถ่าน 100% ครับ เอาไปกองรวมกับดินปนดินปนทรายลำบากแล้วทีนี้ลำบากแล้ว นี่ไม้มะขามครับเนี่ยเปลือกบางมากไม้มะขาม พวกไม้มะขามไม้กระถินเนี่ยสบาย สวยงามครับ เนี่ยเอามือจับเบาๆก็ได้แล้ว ได้แล้วครับ100 กว่าบาทได้แล้ว นั่น มันได้หมดอ่ะเนี่ย ก็เล็กก็น้อยมันได้หมดไง จะว่าอะไรแล้วครับเนี่ยเราไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่านะอันนี้ไม้ ทิ้งไม้ชาวบ้านมันล้มไง น้ำท่วมบ้านนะล้มส่วนใหญ่ อีกอย่างหนึ่งมันคุมต้นไม้เขาจะปลูกผัก พูดผิด ปลูกผักกันกินมันบังเงา นะครับมันบังเงาเขาก็ให้อาจารย์ไปตัดให้บางทีมันโค่นล้มทับรั้วบ้าง ทับบ้านทับรั้วอะไรเงี้ย ไม้สะเดานะ ไม้สะไดไม้มะขามมันไม่ได้ เป็นไม้ป่าไม้อะไรดีถึงไม้ป่าอยู่นี้เขาก็อนุญาตแล้วแต่ใครคงไม่ ฉลาดน้อยพอที่จะไปตัด ไม้ป่าเพื่อเอามาเผาถ่านนะ ไม้เผาถ่านมันเป็นไม้ประเภทอย่างนี้แหละ เอามาเผาถ่านได้ กับไม้ดีกว่านี้เราแปรรูปอย่างเดียว กับแปรรูปอย่างเดียวอาจารย์ก็ยังไม่เก่ง เดี๋ยวสงสัยต่อไปต้องไปเรียนกับ อาจารย์รู้จักอยู่ท่านหนึ่งนะครับเก่งแล้วก็เปิดสอนหลักสูตรการแปรรูปไม้ด้วยนะ ท่านเปิดหลักสูตรอยู่ ถ้า มีโอกาส หวังว่าอาจารย์คงมีโอกาส นะไปช่วยแล้วก็จะได้ความรู้ออกมาเผยแพร่เอามาทำกันช่วยกันถือว่าช่วยชาตินะช่วยชาติไม่ได้เอาไปเพื่อผลประโยชน์เพราะ ท่านที่สอนอยู่ ท่านก็ไม่ได้คิดเรื่องผลประโยชน์ ท่านคิดว่าท่านช่วย ชาติช่วยประเทศช่วยคนไทยแล้วก็ช่วยโลกเราด้วยนะโลกเขียวนะ โลกเขียวนะ ของกรีนนะโลกเขียวครับ โลกเราเลยจะต้องเป็นสีเขียวๆนะครับเป็นต้นไม้สีเขียวๆไม่ใช่เป็นพืชล้มลุกเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เข้าท่าครับปลูกไม้ใหญ่นะครับ ปลูกไม้ใหญ่แล้วเราก็มาคิดว่าใต้ร่มไม้ใหญ่เราจะทำอะไรกินนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆบอกไปนะบอกทีเดียวเดี๋ยวก็ จะฟังกันไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวก็จะพานอย่างอื่น ครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เก็บไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ่ายต่อให้อีกหน่อยนึง อะไรก็สู้ไม้มะขามไม่ได้นะครับเนี่ยที่เป็นตัดเป็นกระดานแล้วเนี่ย มันดีกว่า ไม้มะขามถ้าทำเป็นท่อนอย่างเงี้ย เผาแล้วมันไม่ได้ไม้ดีสู้ผ่าซีก เป็นท่อนกว่าอันนี้ ไม้อื่นไม้มะขามเหมือนกันเนี่ยกิ่งเล็ก นี่ ท่อนเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับเป็นตัวดีมากเลยนะครับเนี่ย ไม้มะขาม ไม้สะเดาสู้ไม่ได้ครับไม้สะเดานี่เปลืองจริงๆเลยเตานี้สงสัยจะได้น้อยหน่อย นะครับได้น้อยแน่ละเพราะว่ามันเป็นเปลือกมันหนา สะเดาเนี่ยเปลือกมันหนานี่ไงดูสัดส่วนนะครับ เนื้อเดือแค่นี้นะครับยิ่งท่อนเล็กๆเนี่ยมันเป็นเปลือกซะเยอะเลย เปลืองเนื้อที่อ่ะผู้เรือเราเผาไม้เอาเปลือกนะไม่ได้เอาเนื้อนี่ไง นะครับ เปรียบเทียบไปดูนะครับ FC ถ้าเผาไม้สะเดาเนี่ยกิ่งเล็กๆยิ่งอย่างเงี้ยกิ่งใหญ่ก็เหมือนกันใช่ไหม กิ่งใหญ่ก็เป็นเปลือกหนาเหมือนกันเนี่ย เปลือกหนา กิ่งใหญ่ขึ้นอันนี้ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มากกว่านี้ยิ่งแล้วเลยครับเป็น เขาเรียกว่า เปลือกเป็นเปลือกทั้งนั้นเลยแล้วมันทำให้แบบเราเลี้ยงไม้ได้น้อยไง เลี้ยงไม้เข้าเตาได้น้อยเมื่อกี้อาจารย์ก็เอาออกมาก็โอ้โหเป็นเปลือกเยอะ เป็นเปลือกเยอะนะครับ การเผาสู้ไม้อื่นไม่ได้แต่พูดถึงว่าน้ำส้มควันไม้มันสุดยอดเลยครับ ถ้าเราจะขายน้ำส้มควันไม้ยังไงเราก็ได้กำไรครับ ลิตรละ100 กว่าบาทลิตร100 กว่าบาทเอาไปกันเลยกันแล้วก็ขายใส่ขวดขายมีโลโก้ผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับ160ลิตรหนึ่งประมาณ300ครับไม่ใช่160ลิตรหนึ่งขายได้ ประมาณ300 บาทนะครับ ถ้ากันแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่กันนี้เราเสียขายถูกๆเทอไปครับ50 บาท80 บาทอะไรก็ขายไป มันไม่คุ้มหรอกจริงๆไม่คุ้มนะครับกันให้เขาแล้วก็ค่อยขายแล้วทำสลากปิดเลยครับ คุ้มกว่าเยอะ คุ้มกว่าเยอะ ให้ดูเนี่ยเปลือก สะเดาทั้งนั้นเลยนะครับ เปลือก ไม่ดีอ่ะ มันเป็นเปลือกเยอะไง เปลืองครับเปลืองเนื้อที่ครึ่งต่อครึ่งเลยมั้งเนี่ย มันเหมือนครึ่งต่อครึ่งเลยนะมันคือมันดันกันอ่ะมันดันกัน เลี้ยงน้อยถึงว่าเลี้ยงไม้ได้น้อยแล้วก็แก๊สมันน้อยกว่าครั้งที่แล้ว ครับก็มีถ่านไม่สุกด้วยไง มัน เขาเรียกว่าอะไร จำนวนไม้มันน้อยแก๊สมันก็น้อยไปด้วยมันทำให้ ไม่ค่อยดีแล้วจะต้องดึงขี้เถ้าออกนั่นแหละ ครับ ที่ได้ดีไม้มะขามเนี่ยได้แน่นอนครับ เนี่ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยได้เปลือกมันก็บาง ไม่เปลืองเนื้อที่ สะเดาเขาให้มาผสม ครับ มะขามนี่ มันจะเขาให้ด้วยซื้อด้วยครับ เนี่ยมะขามทั้งนั้นเลย เป็นชุดมะขามเมื่อไหร่นี่โอ้โหราคาครับ กระสอบน้อยๆมันก็ เกือบ200แล้วครับกระสอบใหญ่มัน200กว่า กระสอบใหญ่นะที่เขาขายกันน่ะก็คือถ้าเตาอบ ขาย150 60มันขายไม่ได้นะครับมันต้องขาย220 230แล้วนะครับ ฐาน คนจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ กว่าจะได้ ต้องคิดกันนะครับ นี่คือโต๊ะ ที่นั่งยังไม่ได้ขัด หน่อยแล้วก็แจ๋วเลยไม่นั่งเล่นครับ เตานี้ก็บอก ทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับข้อไม่ดีอาจารย์บอกไปด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ กับ FC กับท่านผู้ได้ชมคลิปนะครับ นี่ เห็นไหม เป็นเนื้อเป็นชั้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 นเลยสวยมากเลย ไม้มะขาม ไม้มะขามต้นใหญ่เอามีแก่นด้วยนะมีแก่นด้วย ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ